สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระป๋องบุบ Channel นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 11 นะครับ 11 เมษายน 2565 นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ รีวิวพันธุ์พืชนะครับ พันธุ์พืช พันธุ์ไม้ผลนะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ จะเอามาปลูกนะครับ ในพื้นที่โคกหนองนาของผมนี่แหละฮะ ซึ่งเมื่อวานได้ขุดนะฮะ ได้ขุดคลองนะฮะ ขุดคลองขุดบ่อไปนะฮะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นที่เรียบร้อย วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ รีวิวพันธุ์ต้นไม้นะครับ ว่าผมมีพันธุ์ต้นไม้อะไรบ้างนะครับ ที่จะเอามาปลูกในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่โคกหนองนานะครับ ซึ่งผมสั่งมามันก็ยังไม่ได้ครบตามจำนวนที่ผมอยากได้นะครับ ก็คือมันไม่มีหลากหลายชนิดนะครับ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีไม้พันธุ์ที่ผมต้องการที่ยังไม่ได้เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ เขาจะเอามาส่งที่หน้าสวนเลยนะครับ พอดีรู้จักกับคนขายต้นไม้นะครับ ขายต้นไม้ขายพันธุ์ไม้นะครับ นะครับ หลักๆเลยผมจะเน้นพวกมะม่วงนะครับ มะม่วงเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตไวนะครับ ปลูกไม่ถึงปีก็น่าจะได้กินลูกแล้วฮะ เพราะว่ามันเป็นที่เขาทาบกิ่งมานะครับ ทาบกิ่งมา ทาบกิ่งตอนกิ่งมานะครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่ามันมีต้นอะไรบ้างนะครับ ที่ผมสั่งมา ไปกันเลยครับ อันนี้จะเป็นต้นมะขามเทศยักษ์ครับ ต้นมะขามแป้บ้านเฮาเนี่ยครับ มะขามเทศยักษ์นะครับ มะขามเทศยักษ์นะครับ อันนี้จะเป็นผักหวานนะฮะ ผักหวาน ผักหวานนี่สั่งมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ถุงนะครับ 10 ถุงผักหวาน ผักหวาน 10 ถุง สิมาลองเบิ่งครับว่ามันสิเกิดบ่นะครับ อันนี้สิเป็นต้นบักม่วงครับ บักม่วง บักม่วง ส่วนมากผมจะเน้นต้นบักม่วงครับ มะม่วงเขียวเสวยครับ มีเขียวเสวยนะครับ ที่สั่งมาเขียวเสวย โชคอนันต์ มีโชคอนันต์นะครับ เขียวเสวย โชคอนันต์ แล้วก็ แก้วขมิ้นนะครับ แก้วขมิ้นนะครับ มีสามพันธุ์ อีกพันธุ์หนึ่งก็แม่นพันธุ์ แล้วก็น้ำดอกไม้ครับผม ที่สั่งมานี่มีอยู่สามพันธุ์นะครับ สี่พันธุ์นะครับ สี่พันธุ์นะครับ มีเขียวเสวย แก้วขมิ้น โชคอนันต์นะครับ ถัดมานะครับเนาะ ถัดมา อันนี้จะเป็นต้นชมพู่นะครับ ชมพู่ ต้นชมพู่ต้นใหญ่แล้วครับ อันนี้ต้นชมพู่สามต้นนะครับ เอามาปลูกก่อนสามต้น มันมีสามต้นครับ ผมสั่งไป 10 ได้สามนะครับ สามต้นนะครับ มาอันนี้เป็นต้นทุเรียนนะฮะ ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทอง ผมสั่งไป 10 ต้นนะครับ เพิ่นว่ามีอยู่ห้าต้นครับ เอามาลองเบิ่งครับ เพราะว่าพื้นที่บ้านเฮามันปลูก เพิ่นว่าปลูกทุเรียนแล้วมันตายครับ ก็เลยอยากจะมาลองปลูกเบิ่งครับ ปลูก 10 รอดจักห้าต้นเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวสิลองเอามาปลูกเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใดนะครับ กับดินบ้านเฮา ห้าต้นนะครับ ถัดมาครับ อันนี้จะเป็นต้นมะกรูดครับ ต้นมะกรูด ต้นมะกรูดสั่งมาห้าต้นนะครับ มะกรูด มะกรูดห้าต้น มะกรูดห้าต้น แล้วก็ต้นบักนาวครับ ต้นบักนาว ต้นบักนาวครับ ต้นบักนาว ต้นมะกรูด มะกรูดห้ามะนาว 10 นะครับ มะกรูดห้ามะนาว 10 ห้ามะนาว 10 นะครับ อันนี้จะเป็นต้นบะกอกน้ำนะครับผม ต้นบะกอกน้ำ
เอาลูกชิ้นเอาหมูด้วยไหม หรือเอาแต่ลูกชิ้น
ต้นบะกอกน้ำนี่ผมสั่งมาลองปลูกเบิ่งสามต้นครับ ต้นบะกอกน้ำนะครับ ต้นบะกอกน้ำสามต้นนะครับ อันนี้ต้นฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ต้นยาวใหญ่แล้วครับ เอาสิลองไปปลูกเบิ่งครับ ฝรั่งกิมจู อันนี้ห้าต้นนะครับ ฝรั่งกิมจูห้าต้นนะครับ อยู่ห้าต้นนะครับ อันนี้จะเป็นต้นขนุนครับผม ต้นขนุนนี่สั่งมาห้าต้นครับ ต้นขนุนห้าต้นนะครับ ต้นขนุนห้าต้น อันนี้จะเป็น <coughs> อันนี้เป็นต้นลำไยครับผม ลำไยอีดอนะครับ ลูกใหญ่เม็ดเล็กนะครับ ลำไยพันธุ์อีดอครับ ลำไยพันธุ์อีดอนะครับ อันนี้จะเป็นต้นส้มเขียวหวานนะครับ ส้มเขียวหวาน เอาลองมาปลูกสามต้นเบิ่งครับ มันสิเกิดบ่นะครับ ต้นส้มเขียวหวานนะครับ ส้มเขียวหวาน เอาลองมาปลูกเบิ่งซะก่อน มันเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ส้มเขียวหวาน ครับ อันนี้ต้นบักม่วงนะครับเนาะ ต้นบักม่วง ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง บักม่วงนี่ผมสั่งเขียวเสวยมา 20 ต้นนะครับ เขียวเสวย 20 ต้นนะครับ โชคอนันต์ 5 แก้วขมิ้น 5 นะครับ น้ำดอกไม้ 3 นะครับ ดอกไม้ 3 ต้นนะครับ แล้วก็จะมีพวกต้นเงาะนะครับ ต้นเงาะ ต้นเงาะอยู่ไสเนาะ ต้นเงาะนะครับ ต้นเงาะนะครับ มีต้นเงาะนะครับ ทั้งหมดนี้ก็สิลองไปปลูกเบิ่งนะครับ จะลองไปปลูกเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ปลูกในพื้นที่ที่ขุดใหม่นี่แหละครับ
ต่อไป
อันนี้ครับ อันนี้เพิ่งก็เพิ่งขุดเสร็จเมื่อวานนี้ครับ อันนี้สิเฮ็ดเป็นบ่อปลาครับ พื้นที่ปลูกก็สิปลูกนำขอบริมขอบบ่อนี่แหละครับ นี่ครับผม พื้นที่ปลูกนะครับ พื้นที่ปลูกก็สิปลูกตามร่องนี่แหละครับ นะครับ ปลูกตามร่องนี่นะครับ ตามร่องที่เพิ่นขุดใหม่นะครับ พอปลูกเสร็จปุ๊บ ผมก็สิเดินระบบน้ำหยดไว้ครับ ผมสิเดินท่อระบบน้ำหยดไว้จากโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับ โซลาร์เซลล์ อนาคตผมก็สิเฮ็ดถังพักน้ำครับ เฮ็ดถังพักน้ำไว้นะครับ เพื่อจะง่ายต่อการเปิดน้ำปิดน้ำนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วสิมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับเนาะ เวลาผมปลูกเสร็จแล้วสิเป็นจั่งใด หน้าตาจั่งใดนะครับ ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับ ช่องกระป๋องบุบ Channel นะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อให้มีแรงใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปดีๆมีสาระให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ